สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PKTZ Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นสกาทั้งเกมนะครับ สกาอัพสามครับ บอกเลยโคตรโกงเลย ซีซั่นนี้นะครับเขาเล่นสกานะครับ แบบเจอแต่คนเล่นสกาเลยนะครับ ซีซั่นนี้ใน rank อะ rank ใหญ่อะ สกาอัพสามอะมันโกงจริงนะครับ มันยิงรัวแล้วก็ยิงแรงด้วย เดี๋ยวผมหาก่อน เผื่อเจอ บางทีก็ไม่เจอนะครับ เพราะว่าแบบ มันเป็นปืนที่แบบหายากเนาะ สกาเดี๋ยวนี้มันส่วนใหญ่มันจะเจอแต่สกาธรรมดานะครับ สกาอัพสามมันหายากครับ เฮ้ยโดนยิงไอ้เชี่ยมันอยู่บนบ้านมันโดดลงมาแล้วทุกคน ดูนะผมจะโชว์เต็บเทพปาดขวาปัง แตก เป็นไงล่ะ ผมกดมาหนึ่งสี่นะ แต่ตัวนี้ก็มาคนเดียวเหมือนกันนะเอ้ยเกือบตายนะนะเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนมันมีสกาไหม เฮ้ยมันมีสกาอัพหนึ่งนะทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ เข้าไปดูในบ้านก่อนเห็น เฮ้ย อะไรแดงๆวะ น่าจะสกานะ เฮ้ย สกาจริงๆด้วย หืมดวงโคตรดีได้สกาอัพสามต้นเกม บอกเลยตาย ใครเข้ามามันตายหมดเลย เดี๋ยวไปล่าตัวต่อไปกันก่อน เนี่ยมันมี เนี่ยมีตัว เฮ้ยเฮ้ยมันตี้เดียวกันใช่ไหมวะ เฮ้ย ไม่เจอกันไปไหนวะเฮ้ย ตัวบนบ้านก็ยิง เอาตัวบนบ้านก่อน แตก เพราะว่ามันอยู่หลังกำแพงตัวนั้นเดี๋ยวโซเทปเทพกันละกัน โดดปาดขวา ตูม แตก
Triple kill.
เป็นไงล่ะ ซอง ซองยาวอ่ะ ซองยาวโคตรแรงอะเดี๋ยวนี้ ถ้าระยะประชิด แล้วก็ตอนต้นเกมอ่ะ แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นไง อืม บอกเลย ตาเนี่ยไล่คิวทั้งเกมเลยครับ ดูก่อน อืม ไล่ซองรัวว่ะ เฮ้ยศพเมื่อกี้ก็มีซองรัวนะ ทำไมกูไม่เก็บมาวะ ไม่เป็นไร ได้ละ เดี๋ยวไปล่าคนต่อไปกันเลย มันมีตัวชุบกันอยู่ตรงไหนนั่นน่ะ ข้างหน้า ให้มันชุบเสร็จละ นั่นไงยืนอยู่ข้างล่างแล้วทุกคน ยิง โอ้ไม่ตายว่ะ เอาปืนระเบิดกดไปมั่งเลย มันจ่อโคโน่ได้ไหมว่าปืนระเบิด เอ้ยข้างบนมา เอาตัวข้างบนก่อนแล้วกัน มันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นอะมันอยู่ไหนวะทุกคน อ๋อบ้านไม้ บ้านไม้ บ้านไม้ แตก มีสองตัว เดี๋ยวดันเลย ตัวข้างล่างมันน่าจะไม่กล้าขึ้นมาหรอก เพราะว่ามันชุบกันแล้วอ่ะ ชุบกันละ มีตัวชุบกันตรงพีคด้วย เดี๋ยวเราเก็บสองตัวนี้ก่อน มันหายปะ ในบ้านแน่ๆ บ้านพยาบาลอะ ดูตรงนี้ก่อน เออ มาอยู่พยาบาล ข้างล่างก็มีตัว ยิงข้างล่างก่อน แตก มันเจ็บนะเมื่อกี้มัน มันน่าจะเป็นตัวที่ผมยิงดาวเมื่อกี้มั้งแล้วมันไม่มียา เฮ้ย ไอตัวบนบ้านนี่ไปไหนแล้ววะ เอ้า หาย ไปใส่วะ โอ้ ข้างบน ข้างบน แตก เอ้ย ไอ้นี่มันตัวที่ผมยิงดาวเมื่อกี้นี่หว่า แสดงว่าเพื่อนมันอยู่แถวนี้แน่ๆ นั่นน่ะเพื่อนมันน่ะข้างหน้า ซ้ายอ่ะ ซ้ายอ่ะ
Quadra kill.
เอ้า ไปไหนแล้ววะ หาย เอ้า หาย หายเฉย หายได้ไงวะ แต่มีตัวยิงกันตรงนั้นอ่ะ เอ้า ไปใส่น้อมาที่นี่ ไอ้สัตว์ประหลาดตัวเนี้ย ยิงแล้วมันได้ของดีนะทุกคน แต่ตานี้ผมจะไม่ยิงนะ ผมได้ของดีแล้ว ฟาร์มของก่อนแล้วกัน มีตัว มีตัว แตก
Dominating.
มันวิ่งหนี red zone มาทุกคน เมื่อกี้มันเพิ่งลง มันจะลงมาเอา airdrop นะ แล้วมัน red zone นะ มันเลยวิ่งหนี red zone มา เฮ้ย หลังมา อยู่ใส่เนาะ ยิง โอ้ย ยืนวัดไปดิแตก ผมเอาไอ้ตัวลอล่าที่มันเป็น skill scope มาทุกคน scope แล้วจะยิงแม่นขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา แล้วก็เอาไอ้อะไรนะ ไฮยาโตะมาครับ ไฮยาโตะมันจะทำให้ ถ้าเราเลือดลด
Unstoppable.
เราจะยิงแรงขึ้นนะครับ ผมเลยกล้ายืนวัดนะทุกคน แตก ถ้าผมไม่ได้เอาไฮยาโตะมาผมไม่กล้ายืนวัดหรอก เฮ้ยข้างหน้ามีตัวมาอีกว่ะ โอ้เกือบ แม่งครึ่งหลอดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย มันเกือบตายนั่นน่ะ ดูทรงน่าจะตี้เดียวกันนะทุกคน ซ้ำก่อน แตก เฮ้ยมันขยันชุบจังวะ ฆ่าไปเจ็ดตัวละ ไปใส่แล้วเนาะมาที่นี่ เอามันไปไหนแล้ววะ โอ้ช่างแม่งขี้เกียจตาม <laughs> ฟาร์มของก่อน ที่เก็บเสียงด้วย เราไปแลกสโคปสี่ก่อน แล้วก็ไปเปิดตาล่าสังหารด้วย นี่มีตัว เอ้ยไม่ใช่ โดนไอตัวสัตว์ประหลาดยิง เฮ้ย ได้ยินเสียงคน อยู่ไหนวะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ เดี๋ยวไปตามไล่ตัวนี้ก่อน ไปฆ่ามัน นี่ข้างหน้ามีตัวนะ มันคนละตี้กันนะมันบวกกันอยู่ เฮ้ยไม่ตายปะ ตายวอลไม่ติดด้วยเกือบตายเลยกู โอ้จ่อไม่โดนด้วยโอ้ยอะไรวะ ปัด เรียบร้อย
Killing spree.
เกือบนั่นน่ะ หมายถึงเราเนี่ยเกือบตาย <laughs> เดี๋ยวไปเอาตัวไอ้นี่ก่อนตัวตาล่า เนี่ยมันอยู่หลังไอ้บอนี่แหละ อืม โคตรแรงเข้าทีละสามสิบห้า ไม่รอดก็ไม่ใช่คน เอ๊ะ รอดก็ไม่ใช่คนอ่ะ เข้าสามสิบห้าเลย ฆ่าไปเก้าตัวละ ตานี่ผมจะเอาที่หนึ่งบอกเลย ผมจะเอาที่หนึ่ง ความของ เดี๋ยวเราไปล่ามต่อแล้วกันไป โอเค โอ้ย ข้างล่างมีตัวนะตอนเนี้ย ข้างล่าง ตรงถนนวิ่งขึ้นมาละ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนค่อยยิง แตก โอ้ไม่แตกไอ้เหี้ยข้างล่างมาเสือก เอื้อ <laughs> กูตาย โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ